มาครับวันนี้วันพฤหัสแล้วเนาะมาต่อกันเมื่อวานนี้โอ้โหแบบเข้าแผนนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันอีกทีหนึ่งเนาะตอนนี้เนี่ยเขาเมื่อวานเนี้ย ก็มีเคลื่อนไหวอยู่แค่สวิงเดียวนะของ M5 เนาะแล้วก็ พักตัวละเนาะไม่ได้มี volume อะไรเลยนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยภาพรวมของเราก็ยังเหมือนเดิมมาผมพาดูภาพรวมก่อนเดี๋ยวมาดูออเดอร์ที่เข้ากันเนาะว่าคิดยังไงนะครับ อ่ะภาพรวมของเราเมื่อวานนี้ก็คือตามM15 เนาะที่ผมบอกว่ามันจะ buy ขึ้นไปเนาะเป็นขา buy ขึ้นไปแล้วเนาะ time frame M30 เนี่ยเปลี่ยนทิศทางแล้ว เนาะอันนี้คือภาพรวมของ M30 นะครับแล้วก็โซนตรงนี้คือใกล้จะถึงโซน Extreme ที่เป็นของ H4 แล้วเนาะแล้วก็ระวังอย่าเพิ่ง buy เพลินเนาะเป็นโซน sell ของ All Time High แล้วเนาะอาจจะมีแรง sell รออยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับอ่ะ เรากลับกันไปที่ M5 นะครับกลับกันไปที่ M5 เมื่อวานนี้ที่เราวางแผนกันไว้นะครับเดี๋ยวผมพาย้อนอีกทีหนึ่ง ปึ๊บอ่ะเมื่อวานเนี่ยที่เราพูดกันอยู่ก็คือประมาณนี้เนาะราคาลงมาตรงนี้แล้วก็หา buy ไปนะครับหา buy ไปเนาะประมาณ 2-3 โซนตรงนี้ที่ผมให้ไว้เนาะ หรือว่าราคาเขาก็ขึ้นไปนะครับราคาเขาขึ้นไปปกติเนี่ย ตอนที่เราพูดกันอยู่มันน่าจะประมาณแถวๆนี้ละมั้ง น่าจะประมาณแถวๆนี้แหละคือยังไม่บอสขึ้นไปเนาะก็กะว่ารอถ้ารอเข้ามาเนี่ยเราก็จะ จัดการเลยถูกไหมครับแต่ว่าราคาเนี่ยเขาขึ้น นะครับพักตัวลงมาไม่ถึงโซนที่เรารอแล้วก็ขึ้นไปมันก็จะกลายเป็น BOS เนาะ มันกลายเป็น BOS กลับขึ้นไปทีนี้เนี่ย swing low มันจะกลายเป็นตรงนี้ละ นะครับ swing low มันจะกลายเป็นตรงนี้ละโซนที่เรารออยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะมีความ ถ้าลงมา buy ตรงนี้จะกลายเป็นสวนแล้วเนาะเพราะว่าถ้ามันปิดเหนือต่ำจากตรงนี้มันจะเป็น CHoCH ถูกไหม swing low เขาอยู่ตรงนี้ถูกไหมถ้าราคามันลงมาตรงเนี้ย เราปิดเหนือเนี่ยมันกลายเป็น CHoCH แล้วเรามา buy ตรงเนี้ยมันอาจจะแค่เด้งแล้วก็อาจจะลงต่ออย่างนี้ก็ได้ถ้าเราเก็บยาวเราก็จะ ขาดทุนได้เนาะหรือไม่เขาอาจจะไม่เด้งก็ได้อาจจะลงเลยก็ได้ถูกไหมทีนี้เนี่ย ผมก็ เปิดมาดูช่วงที่เขาลงมันไม่ใช่เปิดมาดูมันแจ้งเตือน ตั้งแจ้งเตือนไว้ใช่ไหมทีนี้พอมันไปปุ๊บอ่ะผมมีช่วงหนึ่งที่เปิดมาดูก็เฮ้ย มันขึ้นไปละมันขึ้นไปแล้วก็อ่ะโอเคเป็นบอสละแต่ว่าราคาไหลลงมาช่วงนี้เป็นช่วงยุโรปหรือยังไงประมาณบ่ายโมงบ่ายสองอะไรประมาณเนี้ยมันลงมาเนี่ยเห็นไหมมันมาตรงนี้แต่มันไม่ถึงโซนพอมันไม่ถึงโซนปุ๊บมันสวิปกลับไปเห็นไหมมันไม่ปิดเหนือ พอมันไม่ปิดเหนือเนี่ยทีเนี้ยมันบ่งบอกเราถึงอะไรฮะ ก็อาจจะมาแค่แถวแนวรับตรงนี้ก็ได้ถูกไหมครับเนี่ย แต่ว่า อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าปิดไม่ได้ต่ำจากนี้มันไม่ CHoCH แน่นอน แล้วมีแรง sweep กลับขึ้นไปมีแรง ซื้อกลับขึ้นมาปิดภายใน low เนี้ยถูกไหมแสดงว่ามันบอกเราว่าอะไรครับแสดงว่ามันมีแรงซื้อถูกไหมเนี่ยเราแค่วิเคราะห์อย่างเงี้ย มันมีแรงซื้อนะครับแต่แค่มันมาตรงที่เราตีไม่ถึงแค่นั้นเองอาจจะตกรถจากกรอบนี้ทีนี้เนี่ยนะครับ พอราคาลงมาปุ๊บมันบ่งบอกถึงแรงซื้อแล้วเราทำไงต่อครับเดี๋ยวรอดูนะครับ ผมก็ รอดูปฏิกิริยาเนอะรอดูปฏิกิริยา เขาขึ้นมา มีการแรงขึ้นมาชัดเจนเลยมามีการปุ๊บกลับเข้ามาปิดปุ๊บ แล้วก็มีแรงซื้ออีกทีตรงนี้มันชัดเจนละ ทีนี้ผมก็เลยเล็งดูว่า มันมีโซนไหนที่ผมจะดัก sell ได้บ้างถ้าในกรณีที่มันจะลงต่อ ในกรณีที่มันจะลงต่อเพราะว่าตรงนี้ถ้าผมลองตีฟิโบนัชชีดูมันเป็นอยู่ในจุดกลับตัวมันอยู่บริเวณแถวๆนี้พอดีนะครับ เนื้อหาอยู่ในคอร์สตรงนี้นะครับอ่ะทีนี้ผมก็เลยอ่ะ รอดูสอง order block นี้แหละอ่ะลองดู พอราคาขึ้นมาผมก็เข้าตรงนี้เลย พอตบ sell สั้นๆเพราะคิดว่ายังไงมันจะไม่ลงเพราะมันไม่ได้ปิด CHoCH ไงออกไหมครับผมก็เลยอ่ะหมายแรกผมก็เลยเข้าตามโซนนั้นแล้วก็ลงมาพอลงมาปุ๊บผมก็ตีปิงปองกลับไป นะครับ พอเข้ามาที่โซนปุ๊บ อันนี้ออกก่อน พอเข้ามาที่โซนปุ๊บผมก็ จัดการ1ไม้ ต่อไปนะครับ SL ใต้กรอบแล้วก็ ปล่อยรันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ TP ให้สวยงามมากเลยนะครับอันนี้ เสร็จแล้วก็กะว่าจะเลิกแล้วเพราะว่าผมได้เกินเป้าแล้วเนาะเกินเป้าแล้วแต่ว่าเมื่อวานเนี้ยกราฟมันค่อนข้างสวิงเนาะมันก็เลยบอกว่าเป็นสวิงได้ง่าย นะครับ อ่ะราคาก็พักตัวทำท่าจะขึ้นต่อแต่ว่ามีการทำ high ก็คือเขามีการทำไมถึงตรงนี้ไม่ใช่ high ตรงนี้ถึงเป็น high เพราะว่าตรงนี้มันมีการเคลียร์นะครับมันมีการเคลียร์ IDM เราไปหาดูได้นะครับเรื่อง IDM เรื่องการหาโครงสร้างเพราะนั้นตรงนี้ถึงเป็น high นะครับเนี่ยถ้าเราตีผิดนะถ้าเราดูโครงสร้างผิดตรงนี้เราจะตีเป็น BOS แล้วถูกปะพอตีเป็น BOS ตรงนี้เป็น swing low เสร็จแล้วพอคุณมาเนี่ยปุ๊บกลับมาคุณจะหา sell แล้วทีนี้คุณจะแหกละ เห็นไหมถ้าเราดูโครงสร้างผิดนี่คือจบเลยนะครับ สำคัญมากนะครับเรื่องโครงสร้าง อ่ะดูกันต่อ นะครับราคาลงมาเนี่ยเราหาโซนละเราได้ high แล้วใช่ไหมเราได้ high ปุ๊บเราหาโซนละลองดูโซนที่เป็นโซนที่คุ้มๆของเรานะครับว่าเราจะเข้าโซนไหนอะไรเงี้ยตรงนี้มันเป็นโซนใหญ่เลย บริเวณตรงนี้มันเป็นโซนใหญ่เลยเราดูโครงสร้างใหญ่ควบคุมไปด้วยเนาะ ไม่ใช่โครงสร้างใหญ่หมายถึง time frame ใหญ่กว่า ดูโซนมันในกระจุกกระจุกเนี่ยเราขยาย time frame ไปดูเลยมันจะชัดเจนกว่านะครับทีนี้พอราคา ค่อยๆลงมาผมก็รอดูช็อตนี้ก่อนแล้วก็เมื่อกี้ที่ตีไว้ก็คือกะจะรอตรงนี้ด้านล่างกะจะลุ้น2โซนนี้แหละโซนนี้แหกก็ไม่เป็นไรก็จะมา buy โซนนี้ นะสุดท้ายแล้วเขาก็มีการ reject แล้วก็กลับขึ้นไปให้ นะครับก็แป๊บเดียวก็ TP เลยพอ TP เสร็จปุ๊บเนี่ย จริงๆ TP อ่ะ ที่ผมล็อกไว้เนี่ยผมล็อกไว้ตามที่ผมปิดนะจริงๆ TP ผมกะข้างบนเลยนะครับคือผมกะข้างบนอยู่แล้วเพราะกะว่าเราเล่นตามสวิงเนี่ยเราต้องปิดตาม swing high อยู่แล้วถูกไหมผมว่ากะจะปิดแถวๆนี้อยู่แล้วทีนี้เนี่ย ผมก็มาดูว่า ใน time frame M1 เนี่ย ผมมาดู M1 ประกอบไปด้วยว่า M1 เนี่ยมันเป็นขาลง นะครับ M1 มันเป็นขาลงตรงไหนมันเป็นขาลงตั้งแต่ตรงที่เป็นจุด IDM ละเห็นไหมครับเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์กันตรงนี้มันเป็น CHoCH ของ M1 เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า M1 จะลงต่อ ดูไว้นะอันนี้มันเป็นการดูหน้างานเนาะเนี่ยถ้า M1 เห็นไหม M1 เนี่ยเขา BOS มาตรงนี้ถูกป่ะแล้วเขาลงมาเนี่ยคือเขา CHoCH ถูกป่ะถ้าเขาจะลงต่อตาม M1 อ่ะมันจะมีโซนตรงไหนบ้างที่หน้า sell ตรงนี้มันไม่สวยเลยนะครับตรงนี้มันไม่สวยแล้วมันจะมีชัดๆอยู่ตรงนี้2โซน ผมก็ตีไว้2โซนนั่นแหละแต่พอมาโซนนี้ปุ๊บ ผมก็เลยตัดสินใจปิด TP ปิด TP ที่ตรงนี้แล้วผมก็เลยเข้า sell ต่อราคาก็เลยลงมาให้ตามนี้ ก็เลยแบบเข้า gap สวยงามมากนะครับก็เลยสวยงามมาก ก็เลยตีปิงปองไปอีกหนึ่งรอบนะครับ แนวคิดประมาณนี้นะครับ ก็จบไปนะครับ ประมาณนี้ทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับแผนของเราเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนว่า ช่วงนี้ M5 เนี่ยมันยังเป็นขา buy อยู่โซนที่ผมยังรออยู่คือโซนนี้แต่ว่าถ้ามันแบบว่า sideway พักตัวแบบเนี้ยโซนที่อยู่ใกล้ๆตรงเนี้ยมันอาจจะมีความเสี่ยงนิดนึงเพราะว่าเขาอาจจะหลุดออกกรอบออกไปไกลแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ถ้าตามเทคนิคนะครับเนี่ยโซนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ โซนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับของ M5 นะครับแต่ถ้าหลุดตรงนี้มาก็ง่ายๆครับถ้าหลุดมาใช่ไหมคืออะไรถ้าหลุดมานะลองตอบในใจถ้าหลุดมาใช่ไหมมันก็เป็นการ BOS ถูกปะ มันเป็นการ CHoCH ถูกปะเพราะ swing low ของ M5 อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหม M5 M15 เนี่ยอยู่จุดเดียวกันเลยตรงเนี้ยนะครับเนี่ยมันก็จะเป็น BOS เสร็จแล้วเราก็รอหา sell แค่นั้นเองครับใครเทรดสั้นก็เทรดสั้นตามจังหวะไปใครเทรดยาว ก็หาสวิงหาตรงนี้ไปนะครับ โซนตรงนี้เนี่ยเราออกไปก่อนเพราะว่ามันจะเป็นการสวนเทรนแล้วเห็นไหมอย่างที่ผมพูดเมื่อวาน นะครับถ้าเรารอโซนเดิมเนี่ยเราไม่รู้แล้วว่าตอนนี้สถานการณ์มันเป็นขาลงหรือขาขึ้นใช่ไหมแล้วเราเล่นไปมันก็มีความเสี่ยง มันอาจจะขึ้นไปได้นะครับ เพราะว่าโซน extreme ของ H4 มันอยู่ด้านบนเห็นไหมมันอาจจะขึ้นไปใช้ด้านบนก็ได้ หรือเขาจะลงมาเลยก็ได้นั้นเราก็แค่รอให้กราฟเฉลย แต่ถ้ากราฟยังไม่มีแรงอย่างเงี้ยนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเทรดสั้นก็ด้วยนะครับ ถ้ามัน sideway เราพยายามอย่าไปเข้านะครับ มันจะขึ้นสุดลงสุดอย่างนี้แหละครับ มันจะขึ้นสุดลงสุดแล้วมันจะกิน SL เราหาภาพใหญ่ไว้ ถ้ากราฟ sideway เราหาภาพใหญ่ไว้เนี่ยหาดักด้านนอกๆอะไรเงี้ยไว้ อย่างพวกที่เทรดสั้นอ่ะ พวก order block อะไรพวกนี้เทรดได้หมดเลย ลองดูใน time frame ใหญ่ๆ ถ้ามีอะไรสอดคล้องกันอ่ะเนี่ยนะ เราหา order block ไว้เลยครับ ตี order block ไว้ได้เลย พวกนี้มันมีการเด้งมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะครับ เนี่ยตีไว้เลยนะครับ ลองดูโซนไว้นะครับ เนี่ย ในการเทรดสั้นเนี่ยง่ายครับ หาโซนแล้วก็เทรดได้เลยนะครับ มันจะง่ายนะครับ จะจบงานไวเนาะ อันเนี้ยที่มันได้ขนาดนี้คือว่ามันกราฟมันเป็นใจด้วยเนาะ เพราะว่ามันมีการแบบสวิงไปสวิงมาอะไรเงี้ย จริงๆแล้วถ้าสมมติว่าถ้าเขามีแรงขึ้นเยอะๆบางทีมันก็ไม่แทบจะไม่เป็นสวิงแล้วมันไปต่อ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 อะไรเงี้ย อ่ะ โซน sell อย่าลืมนะโซนเดิม แต่ถ้ามีการ CHoCH ลงมานะครับอ่ะฟังให้ดีนะ แต่ถ้ามีการ CHoCH ลงมานะครับ ตรงนี้ปิด CHoCH ลงมา เราไปหาโซน sell หน้างานนะครับ หา sell ลงมา หาโซน sell หน้างานนะครับ หน้างานถ้าให้ดูตอนนี้เนี่ยครับ ตรงนี้มันโซนมันไม่สวยอะ ผมว่าหน้างานจริงๆโซน sell มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ชัดๆหน่อย เดี๋ยวต้องดูด้วยนะว่าร่องรอยก่อนที่เขาจะลงไปมันทิ้งอะไรไว้บ้าง ตรงเนี้ย มันมีโซนของอ่ะ เป็นโซน hidden นะครับของ 10 M15 เป็นโซนของ M5 อ่ะ นั่นแหละนะครับ ถ้าลงไหลลงมาลึกเท่าไหร่เราก็ มาลองจับดูครับ หาจุดที่มัน คุ้มนะครับ แล้วก็ sell ลงมา ใครมีความรู้เรื่องของถูกของแพงก็ลองเอาไปปรับใช้ดู นะครับโซน buy ผมก็ให้ไว้ประมาณนี้นะครับ buy ที่โซนตรงนี้เลยนะครับเนี่ยผมก็ตีไว้ตั้งจุดตั้งแจ้งเตือนไว้เหมือนกันแต่ว่ามันลงมาไม่ถึงเนี่ยก่อนที่ลงมาเนี่ยผมก็ตั้งว่าจะ buy สักรอบแต่ก็มาไม่ถึงนะครับแต่ว่าก็มีความน่าลุ้นเพราะว่ามันทำ liquidity ไว้เหมือนกันนะครับนะอ่ะโซนนี้นะครับโซน buy อย่าลืมนะ นะครับ อันนี้ใช้ไปแล้วเนี่ยเราไม่ใช้แล้วเหลือโซนนี้ที่ยังไม่ได้ใช้ นะครับ ส่วนพวกนี้ก็ไว้เทรดสั้นได้นะครับไว้เทรดสั้นได้ นะกรณีแรกคือขึ้นไปปุ๊บเราตาม buy ขึ้นไปนะแล้วก็ปรับโครงสร้างแบบเนี้ยตามขึ้นไปถ้าลงมาปุ๊บเราก็เป็น CHoCH แล้วเราก็หา sell ภายในวันนี้น่าจะได้เทรดอยู่แล้วนะครับ ตามโครงสร้างเราว่ากันแค่ M5 ก็พอเนอะบางทีพูดภาพใหญ่แล้วไปไม่ถึงเนาะ เราไม่แน่ใจว่าวันนี้มีข่าวมีอะไรหรือเปล่าผมก็ยังไม่ได้เช็ค เนี่ย โอเค เดี๋ยวลองดูซิเดี๋ยวผมลองเปิดดูข่าวดิว่าวันนี้จะมีข่าวไหม วันนี้ มีเนาะมีประมาณ โอ้5 ทุ่มเลย มี สองทุ่มครึ่ง เนาะประมาณนี้ สองทุ่มครึ่ง แต่เป็นข่าวที่ไม่ได้อะไรมากมายนะครับเป็นข่าวแค่ กล่องเดียวนะครับ สองทุ่มครึ่ง แล้วก็มี ห้าทุ่ม ไม่เป็นไร เรา เล่นตามแผนตามเทคนิคไปนะครับกราฟไปทางไหนเราดูแรงหน้างานแล้วก็จัดการมันเนาะ นะครับแล้วก็ เรื่องที่เราคุยกันไว้นะครับเรื่องที่เราคุยกันไว้ว่าจะเปิดสอนสดผมก็คิดว่าน่าจะเป็นวันที่ เดี๋ยวนะเป็นวันเนี้ยเป็นวันที่ กุมภา23น่าจะประมาณ23ที่เป็นวันอาทิตย์เนาะเพราะว่าจะได้ว่างตรงกันเนาะหลายๆท่านนะครับ ประมาณวันที่23เป็นวันอาทิตย์ เป็นวันอาทิตย์แต่เราก็นัดเวลากันนะประมาณสักบ่ายโมงก็ได้นะครับ3ชั่วโมงก็จะจบแบบบ่ายสองบ่ายสามประมาณ4โมงก็จบได้ประมาณนี้นะครับใครสนใจนะครับทักมาเลยที่เพจแท่งเทียนเศรษฐีนะครับมาทักมาลงทะเบียนก่อนนะครับผมรับจำนวนจำกัดนะเพราะว่าสอนสดบางทีถ้ามันเยอะเกินไปอ่ะ มันเหนื่อยพูดง่ายๆเนาะมันควบคุมยากนะครับแล้วมันจะได้มีการถามตอบกันได้แบบเต็มที่นะครับใครทักมาก่อนก็จะลงทะเบียนไว้นะครับก็ราคาผมเคาะแล้วก็คือ 1,990 บาท นะครับ เท่านั้นเลยนะครับ เราเสียกับตลาดมาเยอะแล้วเราเสียกับตลาดมาเท่าไหร่แล้วครับเราจ่ายให้กับความรู้แค่ไม่ถึง 2,000 เนี่ยแต่ได้เทคนิคที่ เอาไปทำซ้ำได้เนี่ยก็มีตัวอย่างหนึ่งที่ผมทำให้ดูทุกวันเนี่ยผมก็ใช้เทคนิคเนี่ยเทรดนะครับเป็นเทคนิคเทรดสั้น ดูใน TikTok ดูในอะไรของผมก็ได้นะครับชื่อแท่งเทียนเศรษฐีเหมือนกันเข้าไปดูได้เลยผมมีผลงานออกมาตลอดนะครับแล้วก็ใช้ได้จริง เนาะอันนี้เป็นการสอนสดนะครับสอนประมาณ3ชั่วโมงรวดแล้วก็จบเลยแต่ว่าจะมีกลุ่มไว้สอบถามเผื่อเจอหน้างานก็มาถามกันได้ตามสถานการณ์หรืออะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำภาพออกมาเป็นแบบทางการอีกสักครั้งอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าสนใจก็คือลงทะเบียนได้แล้วนะครับเปิดลงทะเบียนได้แล้ว นะโอเคก็เท่าที่บอกไปเมื่อวานเนี้ยคือก็มีคนสนใจเยอะเนาะทั้ง3ช่องทางเลยมีคนแบบคอมเมนต์มาว่าสนใจทักส่วนตัวมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อยากให้มันเกิดขึ้นเนาะอีกมีเวลา1เดือนก็รีบลงทะเบียนกันแล้วกันนะ โอเคโดยรวมแผน buy แผน sell เราประมาณนี้แล้วนะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยหัวข้อตรงไหนอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มาไว้นะครับถ้ามันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงอะไรผมทำคลิปมาสอนให้ นะครับอ่ะ โอเคนะครับสำหรับทองคำวันนี้แล้วก็วันพฤหัสแล้วเนาะก็เหลือเวลาอีก2วันเนาะจะหมดอาทิตย์อีกแล้ว นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ศึกษาเพิ่มเติมวันละ 1% พัฒนาวันละ 1% ยังไงเราก็ต้องเป็นคนที่เก่งกว่าเมื่อวานวันละ1เรื่องรู้ เรื่องวันละ1เรื่อง นะครับวันหนึ่งเราก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นคนที่มีองค์ความรู้ครบนะครับมีคนที่มีคุณค่ามีคุณภาพคู่ควรกับเงินแสนเงินล้านหรืออิสรภาพที่เราต้องการ นะครับวันนั้นมันมาถึงแน่นอนนะครับไม่ต้องไปมองที่ไหนไกลครับมองกลับมาที่ตัวเองเราก็เริ่มจากจุดที่เรามีเงินแค่ที่เรามีเท่าไหร่ก็เท่านั้นมันสามารถที่จะก้าวไปได้นะครับเราโชคดีแค่ไหนแล้วที่เรายังมีความรู้อยู่ยังมีYouTube ฟรีให้เรียนนะครับยังมีได้หลายอย่างนะครับมีคอมมีโทรศัพท์มีอะไรให้เราหาเงินเนาะเราอย่าไปโฟกัสที่ขาดแคลนเราโฟกัสเราขอบคุณสิ่งที่เรามีหายใจลึกๆขอบคุณตัวเองขอบคุณแล้วก็ไปต่อนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคน นะครับผม ก็ เราจะฝากความหวังไว้กับดวงหรือเราจะฝากอนาคตไว้กับความชำนาญนะครับผมฝากไว้คิดนะครับสวัสดีครับ